ฮัลโหลค่ะสาววันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปรวมคาเฟ่ในลาวใต้ที่เราไปกันมาทั้งหมดเลยนะคะ มาเจอกันที่แรกเลยค่ะ ก็คือ Weekend Cafe นะคะ ร้านนี้เนี่ยก็จะเป็นร้านที่อยู่ริมทางนะคะ ในระหว่างที่เราจะไป zipline ก็จะเป็นร้านชิลๆเบาๆสไตล์แคมปิ้งนิดนึง กาแฟที่นี่อร่อยมากค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็ได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับเมล็ดกาแฟด้วย ถ้าใครกำลังจะเดินทางไป zipline แล้วหิวกาแฟพอดีก็แวะอุดหนุนที่ร้าน Weekend ได้นะคะ คาเฟ่ต่อไปเราก็มาต่อกันที่โบลาเวนคาเฟ่ค่ะโบลาเวนคาเฟ่นะคะเป็นร้านกาแฟที่ตั้งอยู่บนที่ราบสูงโบลาเวนด้านหลังของร้านเนี่ยก็จะเป็นไร่กาแฟที่ใหญ่ที่สุดในโบลาเวนเลยค่ะ ที่นี่ก็จะมีทั้งกาแฟเมล็ดกาแฟมีเบเกอรี่ด้วยนะคะ และแถมยังมีของฝากที่เป็นเมล็ดกาแฟด้วยค่ะ และเราสามารถนั่งมองไร่กาแฟ พร้อมไปกับการดื่มกาแฟคู่ไปด้วยกันได้เลยค่ะ เป็นร้านกาแฟที่ถือว่าบรรยากาศดีอีกร้านของปากซ่องค่ะ กาแฟเนี่ยต้องรีวิวเลยนะคะว่าหอมอร่อยกลมกล่อมที่นี่เขาก็จะมีลานที่เป็นระเบียงนะคะ ไว้ให้เราเดินขึ้นไปแล้วถ่ายคู่กับไร่กาแฟสีเขียวสุดลูกหูลูกตาได้เลยค่ะ รูปสวยมากค่ะสาว ยังไงก็ต้องมาให้ได้นะคะ ถ้าใครมาเที่ยวเมืองปากซ่องก็มักจะแวะมาที่นี่กันค่ะ หลังจากที่เราเดินทางออกจากโบลาเวนคาเฟ่แล้ว เราก็เดินทางมาถึง CC 1971 ได้ในเวลาพริบตาเดียวค่ะ เพราะว่าเป็นคาเฟ่ที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกันมาก ที่นี่นะคะเป็นคาเฟ่ที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนอยู่ในยุคสงครามเลยค่ะ แต่เดิมเนี่ยสถานที่นี้จะเป็นตึกของการไฟฟ้าสาขาเมืองปากซ่อง แต่ต่อมาเนี่ยเขาได้นำตึกเก่าแล้วมาสร้างเป็นคาเฟ่ซึ่งตอนนี้ก็ได้รับความนิยมมากเลย โดยรอบๆตัวอาคารเนี่ยจะมีร่องรอยแห่งความเจ็บปวดอยู่นะคะ เมื่อครั้งสงครามอินโดจีน ถ้านับย้อนหลังไปแล้วก็ประมาณ 50 กว่าปีที่ผ่านมา ภายนอกของอาคารเนี่ยเราจะเห็นร่องรอยของกระสุนปืนตามผนังเลยนะคะ แล้วก็เราจะเห็นว่าจะมีความเสียหายของตัวอาคารที่โดนระเบิดด้วย เขาก็ได้นำซากระเบิด ซากปืน และก็ซากยุทโธปกรณ์ในสงครามต่างๆ มาตกแต่งอยู่ด้านหน้าของร้านค่ะ และจะแบ่งเป็นห้องๆ โดยมีโต๊ะเก้าอี้ให้นั่งดื่มนั่งกินกัน และแต่ละห้องเนี่ยก็จะเป็นห้องโล่ง สภาพเนี่ยก็จะวินเทจ แต่ก็ปรับปรุงให้มีความปลอดภัยอยู่นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าตัวเมืองปากเซ ก็ยังมีอีกหนึ่งคาเฟ่ค่ะที่เราจะต้องมาเช็คอิน นั่นก็คือคาเฟ่ที่มีชื่อว่าหลัก 40 Coffee and Tea ค่ะ ซึ่งร้านนี้เนี่ยจะได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวชาวเมือง ในเรื่องของบรรยากาศที่อบอุ่น และก็การบริการที่ดีค่ะ ซึ่งมีเครื่องดื่มหลากหลายประเภทเลย โดยเฉพาะกาแฟแล้วก็ชาที่มีคุณภาพสูงมาก ก็เพราะว่ากาแฟและชาที่นี่นะคะ เขาได้คัดสรรมาอย่างดีเลย นอกจากนี้ก็ยังมีขนมเค้กและก็ขนมหวานที่ทำสดใหม่ภายในร้านเลยค่ะ คาเฟ่แห่งนี้นะคะ มีการตกแต่งสไตล์เรียบๆง่ายๆ ชิลๆร้านนี้เนี่ยต้องการันตีเรื่องปลูกเอง เก็บเอง และคัดเมล็ดเองคั่วเอง แถมยังขายเองอีก ไม่มีอะไรที่จะไม่จบแล้วเนาะรสชาติกาแฟของที่นี่ก็ต้องยอมเขาละเพราะว่าตั้งแต่ที่ไปมาทั้งหมดก็ต้องบอกเลยนะคะว่าถูกใจกาแฟที่นี่ที่สุดร้านนี้ขอเน้นเลยนะคะว่าห้ามพลาดใครที่เป็นคอกาแฟต้องมาโดนกาแฟที่นี่ให้ได้นะคะ และคาเฟ่ก่อนกลับไทยของเราสำหรับทริปนี้ก็คืออมอคาเฟ่ค่ะ ที่นี่เป็นคาเฟ่สุดหรูที่ตกแต่งสไตล์ยุโรป ดูหรูดูแพง luxu สุดๆ เดินเข้ามาก็ถือว่าประทับใจเลยค่ะ และที่ชอบก็คือชอบสไตล์การตกแต่งของร้านมาก เพราะว่ามันจะมีภาพสวยๆ อยู่บนฝาผนัง ราคาของกาแฟก็ไม่ได้แพงตามสไตล์ของร้านนะคะ พนักงานยิ้มแย้มบริการดีนะคะ แต่น่าเสียดายตรงที่ว่าก่อนที่พวกเราจะมาเนี่ยเพิ่งทานอาหารเช้ากันมาเองค่ะ เลยไม่ได้สั่งขนมมาชิมเลย เพราะว่ายัดไม่ลงแล้ว สั่งได้แค่กาแฟคนละแก้วเท่านั้นนะคะ แต่รสชาติกาแฟก็ดีอยู่นะคะ ก็เพราะว่าที่นี่เนี่ยก็จะเป็นคั่วกลางค่อนข้างเข้ม ปากใครปากมันลิ้นใครลิ้นมันอ่ะเนอะถ้าใครอยากมีรูปถ่ายชิคๆกับเขาบ้างเนี่ยก็มาได้ที่นี่เลยค่ะอมอคาเฟ่และนี่นะคะก็คือ 5 คาเฟ่ที่พวกเราไปกันสำหรับทริปลาวใต้ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาคาเฟ่ไหนก็แวะได้เลยนะจ๊ะ คลิปต่อไปเราจะไปกันที่ไหนต่อก็รอติดตามกันนะคะ ส่วนคอมเมนต์ที่มาแนะนำสถานที่ต่างๆ และก็คอมเมนต์ที่มาติชมรายการก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ยินดีรับฟังคอมเมนต์ทุกท่านค่ะ